สวัสดีครับผมเซลแฮกแล้วก็ทีมงาน ดี ทู Sale จากบริษัทโตโยต้าเชียงรายสำนักงานใหญ่นะครับวันนี้นะครับผมก็จะถือโอกาสนะครับผมไปเยี่ยมเยียนลูกค้าพร้อมกับให้ของชำร่วยหรือว่าของรางวัลให้กับลูกค้านะครับผมโดยที่จะนำตัวนี้เลยครับ Toyota Corolla Cross นะครับตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ไปหาลูกค้ากันนะครับผมส่วนจุดเด่นของ Toyota Corolla Cross ตัวนี้นะครับนี่เลยครับผมไฟครับเป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะครับผมพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือจุดเด่นของ Cross นะครับผม นอกจากนั้นนะครับผมตัวของล้อครับล้อเนี่ยจะเป็นล้ออัลลอย two-tone ขอบ สิบแปด นะครับ โอเคครับผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของ Toyota Corolla Cross ของเราก็คือใช้เท้าเตะนะครับผมเพื่อให้ประตูด้านหลังนะครับเปิดแบบสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองนะครับ ตรงนี้นะครับผมเราขับมาสักระยะแล้วรู้สึกเมื่อยจังเลยนะครับเราก็จะใช้โหมดของตัวของ Cruise Control นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะขับรถแบบไม่เมื่อยได้นะครับผม แล้วระหว่างที่เราขับรถอยู่นะฮะเงียบใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเพลงกันครับผม จัดไปครับเพื่อความบันเทิงครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับแต่ว่าบ้านลูกค้าอยู่ไหนเอ่ยมีวิธีนึงครับที่เราสามารถที่จะเดินทางไปบ้านลูกค้าแบบง่ายๆนะใช้นี่ครับผม Apple CarPlay นะครับสามารถที่จะบอกแผนที่บ้านกับลูกค้าได้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาที่แอป Apple CarPlay นะครับเข้ามาที่ แผนที่ครับผม นี่แผนที่ของบ้านลูกค้าอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเดินตามแผนที่ไปได้เลย ครับผมเราถึงที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับสวัสดีครับพ่อภิภพครับผมครับผม
ครับ ยินดีต้อนรับครับยินดี
ครับผมเซลแฮกแล้วก็ทีมงาน ดี ทู Sale จากโตโยต้าเชียงรายสำนักงานใหญ่นะครับนี่ชื่อคุณพ่อภิภพนะครับซื้อรถไปแล้วนะครับคุณพ่อครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ทางเซลแฮกแล้วก็ทีมงานมาเยี่ยมเยียนถึงบ้านครับ
รู้สึกว่ามีความอบอุ่นด้านที่หลังจากขายบริการแล้วเนาะติดตามลูกค้าและเอาใจใส่ห่วงใยโดยเฉพาะจริงๆเป็นห่วงเกี่ยวกับของซื้อไฟเกี่ยวกับของแถมรู้สึกว่ามีความยินดีและก็นึกถึงว่าซิลซิลแฮกจะติดตามดูแลลูกค้าตลอดระยะเวลาที่เอารถมานี่ประมาณสักกึ่งเดือนเนี่ยเซลแฮกจะโทรคุยกันแคบทุกวันสมรรถนะของรถเป็นยังไงนะครับเนาะ
ผม ตื่นเต้นครับ อ่ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับคุณพ่อเดี๋ยวเราจะไปดูรถกันนะครับผมว่าตอนนี้รถเนี่ยอยู่ในสภาพเป็นไงบ้างและขับดีหรือเปล่าไปกันเลยครับผม
ครับผม ความประทับใจครับครอบครัวและก็โดยเฉพาะชีวิตประจำวันของปอ
ครับผม
คือเป็นอเนกประสงค์อันหนึ่งเนาะคิดว่าครั้งต่อไปถ้าจะใช้บริการต่อไปก็คงจะเลือกใจโตโยต้าเชียงรายละครั้งนี้
ขอบคุณสำหรับคำชมของปอนะครับเนาะ
ครับยินดีครับ
แล้วถ้ามีโอกาสเหน้านะครับผมคุณพ่อก็ยืนยันแล้วนะครับ
ครับครับ
ว่าจะต้องใจโตโยต้าเท่านั้นนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้านะคร
ใช่ ครัับ
บ โอเคครับผม ตอนนี้เซลแฮกกับทางทีมงาน ดี ทู Sale ก็มาถึงที่โตโยต้าเชียงรายโดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ดี ทู Sale ด้วยนะครับ คราวหน้านะครับผมเรามาติดตามกันว่าเราจะมีข่าวสารและข้อมูลดีๆอะไรมาฝากกับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ